วันนี้เราจะแสดงวิธีการปรับแต่ง Amplifier Fusion ของคุณ สำหรับวิดีโอวันนี้ เราจะใช้สเตอริโอทางทะเล Fusion Apollo MS-RA770 และ Amplifier Fusion Signature Series SG 41400 ต่อกระบวนการนี้เหมือนกันสำหรับสเตอริโอ Apollo ทั้งหมด และ Amplifier ที่รองรับโดยไม่มีการปรับจูน DSP คุณต้องรู้ชื่อรุ่นของลำโพง Fusion และ Amplifier ที่เชื่อมต่อก่อนเริ่มการปรับแต่ง เราจำเป็นต้องเชื่อมต่อกับสเตอริโอผ่านเครือข่าย Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อ Bluetooth ดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเชื่อมต่อสเตอริโอของคุณ ขั้นแรกเปิดแอป Fusion Audio จากนั้นเลือกการตั้งค่า เลือกโซน 1 จากนั้นเลือก DSP Settings เลือกประเภทของ Amplifier ของคุณ เลือก Amplifier Subwoofer สำหรับโซนที่เชื่อมต่อกับ Subwoofer เลือก External Amplifier หากคุณกำลังปรับแต่งสำหรับลำโพงในโซนที่เลือก จากนั้นเลือก Speaker Type เลือกชื่อรุ่นของลำโพงที่ติดตั้ง จากนั้นเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับพื้นที่ที่ติดตั้งลำโพง เลือก External Amplifier และเลือกชื่อรุ่น Amplifier ของคุณจากรายการ คุณจะเห็นแอนิเมชันสั้นๆ แสดงตำแหน่งการปรับต่างๆ ของ Amplifier ตามอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ทำการปรับตั้ง Amplifier ของคุณ ทำซ้ำขั้นตอนนี้ในแต่ละโซน เพื่อให้มั่นใจว่า Amplifier ของคุณได้รับการปรับแต่งอย่างเหมาะสม Amplifier Fusion Apollo ที่ไม่มีการปรับแต่งแบบ Physical จะส่งการตั้งค่า DSP ไปยังสเตอริโอ และจะทำการปรับแต่ง Amplifier โดยอัตโนมัติ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตั้งค่า Fusion DSP โปรดดูที่ลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง และเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติมโปรดไปที่ marinesupport.garmin.com